ชายแก่กินหมาก แก่คือคำวิเศษณ์ ขยายคำว่าชาย ซึ่งเป็นคำนาม
แม่ตักกับข้าวใส่จานสวยสวย สวยสวยคือคำวิเศษณ์ ขยายคำว่าจาน จานคือคำนาม
แมวนอนอยู่ใต้โต๊ะกลม คำว่ากลมเป็นคำวิเศษณ์ ขยายคำว่าโต๊ะ โต๊ะเป็นคำนามครับ
เธอร้องเพลงได้ไพเราะ ไพเราะคือคำวิเศษณ์ ขยายคำว่า ร้องเพลง ร้องเพลงคือคำกริยา
ผักสดอยู่ในตะกร้า สด คือคำวิเศษณ์ ขยายคำว่า ผัก เป็นคำนาม
คนแก่เดินช้า ช้าคือคำวิเศษณ์ ขยายคำว่าเดิน เดินคือคำกริยา รถยนต์สีแดง สีแดงคือคำวิเศษณ์ ขยายคำว่ารถยนต์ รถยนต์คือคำนาม
รถมาช้าเหลือเกิน คำว่าเหลือเกินคือคำวิเศษณ์ ขยายคำว่าช้า ช้าคือคำวิเศษณ์
ดาพูดเสียงดังจริง ๆ จริง ๆ คือคำวิเศษณ์ ขยายคำว่าเสียงดัง คือคำวิเศษณ์
ฉันวิ่งเร็วมาก มากคือคำวิเศษณ์ ขยายคำว่าเร็ว คือวิเศษณ์